สวัสดีครับ ผมชื่อเล็ก แต่เพื่อนๆเรียกผมว่าจูเล็ก ผมเป็นเด็กนาฏศิลป์ที่มีนิสัยขี้อาย ผมได้แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าครีม เธอน่ารัก เธอมีเสน่ห์ แต่ติดที่ว่า เธอคือเพื่อนสนิทของผม
เล็ก
ตกใจหมดเลย
ทำอะไรเนี่ยทำไมมาช้าจัง
การบ้านอยู่
อ๋อ แล้วทำถึงไหนแล้วอะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ขอดูหน่อยได้ปะ
ได้
อุ้ยไหนบอกใกล้เสร็จไงเหลืออีกตั้งเยอะเอาของเราไปลอกเปล่า
ไม่เป็นไร
เราเสร็จแล้วนะ
เราทำเองได้
โอเคงั้นทำไว้แล้วกันเดี๋ยว เนี่ยนั่งอยู่ด้วย
หากคุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้น
อ่ะเครียดฟังเพลงนะ
มันเป็นของคุณ กลางคืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ
เอ๊ะ
ด้วยถ้อยคำอ่อน
อืม
เสียงออดดังแล้วอ่ะ
ละมุน
ไปเข้าห้องเรียนกัน
อ่ะ ดีปะ
เร็วๆสิ
โอ้ย โอ้โหไอ้จ๋อมึงชนะกูเหรอ มึงเล่นยังไงชนะกูวะมึงเก่งมากเลยนะเนี่ย มึ มาเจอกันใหม่เลยมาอีกรอบนึง
ได้ได้ได้
ของใครอ่ะ
ของพวกมันเปล่า
พวกแก ของแกเปล่า
ไม่ใช่อ่ะเราไม่ได้เป็นคนไปวาง
อ๋อแล้วเห็นคนเอามาวางไหมอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
มีคนเอามาวางผิดหรือเปล่าหากคุณตื่นเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใครก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนี้มันเป็นของคุณ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
อืมไร้กาจแล้วเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย
โอ้บ้าเนส
หืม
เรามีอะไรให้ช่วยอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
คือเราสงสัยอ่ะช่วงนี้มีมีคนเอาของวางไว้ที่โต๊ะเราอ่ะวันนั้นก็ขนมปังวันนั้นก็จดหมายเมื่อวันก่อนก็ตุ๊กตาหมีอ่ะคือเราอยากรู้ว่าใครอ่ะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อแต่เราอยากรู้อ่ะงั้นช่วยเราหาได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเคงั้นพรุ่งนี้ตอนเช้าเจอกันนะ
โอเคพรุ่งนี้ตอนเช้าเจอกัน
โอเคบ๊ายบายขอบคุณนะ
ไม่เห็นมีใครเลยคงไม่มาแล้วมั้งเขาคงไม่ชอบคิมแล้วแหละ
จริงเหรออย่าให้รู้นะว่าเป็นใครอ่ะ
ถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วทำไมเหรอ
ก็ทำไมผู้อื่นเป็นคนเอามาวาง
ถ้าเขาเป็นคนวางอ่ะ
ไม่รู้ว่า
หากคุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ กลางคืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำอ่อนละมุนว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลใครส่งให้ใครผิดหรือเปล่าไม่ต้องเดาเราแค่รับมันไป โปรดจะสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร คุณก็รู้ใช่ไหม เมื่อไรจะลงฝนตัวเปียกปอนหนาวกายต้องรีบไปให้ทัน ในใจหวังเพียงขอมีร่มสักคัน ก็ไม่ต้องตกใจถ้าคุณบังเอิญเห็นมันวางอยู่ตรงนั้น ก็จะเป็นใครไปได้ไม่ต้องวุ่นวายเก็บไปคิดนึกสักนิดก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร